ใกล้เข้ามาแล้วเจ้ากับประเพณีตีปอแม่ปีน้องเจ้าละปูนและนักท่องเที่ยวตีมีจิตศรัทธารอคอย กับงานประเพณีตักน้ำติ๊บดอยขะม้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบฮีดสานฮอย เตียวขึ้นดอยขะม้อ พิชิตยอดดอยขะม้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ วัดดอยขะม้อ ตำบลบะเขือแจ้ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเจ้า บ่อน้ำติ๊บดอยขะม้อ เป็นแหล่งน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ตั้งอยู่บนพื้นที่สูง มีลักษณะเป็นบ่อหินบนยอดดอย เกิดจากธรรมชาติ ปากบ่อกว้างประมาณ สี่ เมตร ลึกดินลงไปประมาณ ห้าถึงหก เมตร มีน้ำตลอดทั้งปี ถือเป็นหนึ่งในเจ็ดบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่มีความสำคัญ และเป็นสิริมงคลของประเทศ สำหรับการเตรียมตัวและความพร้อมในการเดินขึ้นดอยขะม้อและร่วมกิจกรรมเป็นจะได้พ้องมารับชมพร้อมกันเจ้า ก่อนที่ท่านจะเดินทางมายังวัดดอยขะม้อ ท่านจะต้องแต่งกายด้วยชุดสุภาพ เตรียมน้ำดื่มและร่างกายให้พร้อม พอมาถึงวัดดอยขะม้อ ฮื้อท่านมายังจุดเพื่อลงทะเบียน รับกลวยดอกไม้ ธูปเทียน ทำบุญตามจิตศรัทธา และมาไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่ บริเวณบันไดนาค ซึ่งเป็นทางขึ้นดอยขะม้อ เพื่อเริ่มเดินขึ้นไปสู่เส้นทาง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน เพื่อพิชิตยอดดอย ระหว่างทางที่เดินขึ้นไป จะมีศาลาให้ทุกท่านได้หยุดพักหายเหนื่อย และชมทิวทัศน์รอบๆและก็มาถึงจุดที่เป็นสิ่งท้าทายสำหรับผู้ที่จะขึ้นไปบนยอดดอย ท่านจะพบกับบันไดเส้นทางสุดท้ายที่สูงชัน รอพิสูจน์ให้ท่านได้ก้าวขึ้นไปด้วยใจศรัทธาที่มุ่งมั่น หลังจากที่ท่านได้ขึ้นมาถึงบนยอดดอย ฮื้อท่านเข้าไปตีศาลา เพื่อกราบขอพระพุทธมหาดวงดีศรีหริภุญชัย หรือหลวงพ่อดวงดี ไหว้เจดีย์พระธาตุดอยขะม้อ และเดินไปยังบริเวณบ่อน้ำติ๊บ ตี้จะอนุญาตให้แต่ผู้ชายเข้าไป ผู้หญิงบ่สามารถเข้าไปในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ได้ โดยจะมีน้ำติ๊บตีได้ตักเตรียมไว้บริเวณทางเข้าบ่อน้ำติ๊บ นอกจากนี้ยังมีรอยพระพุทธบาทให้ท่านได้กราบไหว้และมีจุดถ่ายภาพ เพื่อให้เห็นว่าท่านได้เป็นผู้พิชิตยอดดอยขะม้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน หลังจากท่านเดินลงมาจากยอดดอยแล้ว ท่านเดินกลับมายังจุดลงทะเบียน เพื่อรับใบประกาศผู้พิชิตยอดดอยขะม้อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบเก้า คัน และของตีละลึก หากท่านบ่ได้นำน้ำทิพย์ลงมา ท่านสามารถบูชาน้ำทิพย์ไปสักการะไว้ที่บ้าน ด้วยการทำบุญขวดละ สามสิบเก้า บาทเจ้า
ทางเทศบาลตำบลขะแจ ร่วมกับศรัทธาสาธุชน ได้กำหนดจัดงานประเพณีตักน้ำติ๊บดอยขะม้อ ระหว่างวันที่ สิบห้า พฤษภาคมถึง ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะมีพิธี บวงสรวงและขึ้นไปตักน้ำติ๊บบนดอยขะม้อ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตอนเจ้ารวมทำบุญตักบาตร พิธีเปิดงานและพิธีสมโภชน้ำติ๊บ เพื่อเตรียมน้ำไปสงน้ำพระธาตุหริภุญชัย ในงานประเพณีแปดเป้ง ของจังหวัดลำพูน ภาคกลางคืนจะมีการประกวดธิดาขะม้อ การประกวดธิดาดงยีมีมหรสพทุกคืนและการจำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคกับผมจึงขอเชิญชวนศรัทธาสาธุชนมารวมสืบฮีสานห้อยเตียวคนดอยขะม้อ ในงานประเพณีตักน้ำติ๊บบนดอยขะม้อประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันหนักๆนะครับ